แข็งแรงไว้อุ่นใจปลอดภัยจากโรคร้าย ที่เหลือต้องคอยป้องกันเพื่อสร้างความมั่นใจ ไอหรือจามเมื่อไรใช้ผ้าปิดปากไว้ ที่ตรงไหนจับบ่อยโดนบ่อยเช็ดให้สะอาดกัน ใส่หน้ากากกันไว้เมื่อเดินทางไปในแหล่งมากผู้คน ล้างมือบ่อยๆ ออกกำลังกันอีกหน่อย รวมพลังสู้หวัด โยกไปทางซ้าย โยกไปทางขวา ก็โบกมือไปมา
โบ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่ทำหน้าที่พี่ชายอ่ะไม่ดีสักเท่าไหร่ บางครั้งอะนะ แกล้งเธอจะร้องไห้เลย พี่ขอโทษนะโอลิฟ พี่ขอโทษจริงๆ โบ โบ
พี่คะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <coughs> หนูกำลังจะตายอยู่แล้ว หนูไม่อยากเห็นพี่วุฒิทำหน้าเศร้าอย่างนี้เลย พี่วุฒิ พี่วุฒิทำหน้ายิ้มให้หนูดูหน่อยสิคะ
เรื่องมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นนะคะน้องวุฒิน้องโบ ต่อไปนี้คือ สิบ ขั้นตอนไกหวัดเมื่อคนใกล้ชิดติดเชื้อนะคะ ต่อไปนี้นะคะคือ สิบ ขั้นตอนไกลหวัดเมื่อคนใกล้ชิดติดเชื้อหวัดค่ะ หนึ่ง แยกผู้ป่วยออกจากคนอื่นๆทันที ทุกครั้งที่มีการไอจาม ควรใช้กระดาษทิชชู่ปิดจมูกและปาก และทิ้งลงในถังขยะ แล้วมีการล้างมือให้สะอาดทุกครั้งค่ะ สอง จำกัดจำนวนคนดูแลผู้ป่วยเพียงคนเดียวเท่านั้น เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ โดยต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง สาม ทุกคนในบ้านควรสวมหน้ากากอนามัยด้วย เมื่ออยู่ใกล้ผู้ป่วยน้อยกว่า สามก้าว โดยเฉพาะผู้ดูแลผู้ป่วย ซึ่งทุกครั้งที่ดูแลผู้ป่วย หรือหยิบจับสิ่งของภายในห้องผู้ป่วย จะต้องล้างมือทุกครั้งค่ะ สี่ มีกระดาษทิชชู่และหน้ากากอนามัย มีเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ใกล้มือผู้ป่วยและผู้ไม่ป่วยค่ะ ห้า เตรียมถังขยะที่มีฝาปิด สำหรับทิ้งกระดาษทิชชู่หรือสิ่งสกปรก เช่น หน้ากากที่ใช้แล้ว หก แยกเสื้อผ้าของผู้ป่วยออกจากคนอื่นๆ และซักด้วยน้ำและผงซักฟอก แล้วผึ่งแดดจัดๆให้แห้ง เจ็ด แยกของใช้ส่วนตัวของผู้ป่วยออกจากคนอื่นๆ เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม ช้อนกลาง ผ้าเช็ดตัว และที่นอนค่ะ แปด ทำความสะอาดทุกๆห้องในบ้าน และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ในบริเวณที่ผู้ป่วยอยู่ เช่น โซฟา รีโมทต่างๆ ลูกบิดประตูทุกที่ อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เก้า ห้องผู้ป่วยควรปิดแอร์ แล้วเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ สิบ เปลี่ยนปลอกหมอนและผ้าปูที่นอนทุกวัน และล้างมือทุกครั้งหลังทำความสะอาดเสร็จ
อ้าวไม่ได้เป็นแล้วตายเหรอคะ แต่ยังไงก็ยังหยุดเรียนอยู่เนอะนะพี่วุฒินะนะนะ
ไม่ตายหรอกค่ะ อย่าลืมนะคะ รักชีวิต คิดถึงครอบครัว รู้รักษาตัว จากไข้หวัด สองพันเก้า นะคะ
แข็งแรงไว้อุ่นใจปลอดภัยจากโรคร้าย ที่เหลือต้องคอยป้องกันเพื่อสร้างความมั่นใจ ไอหรือจามเมื่อไรใช้ผ้าปิดปากไว้ ที่ตรงไหนจับบ่อยโดนบ่อยเช็ดให้สะอาดกัน ใส่หน้ากากกันไว้เมื่อเดินทางไปในแหล่งมากผู้คน ล้างมือบ่อยๆออกกำลังกันอีกหน่อย รวมพลังสู้หวัด โยกไปทางซ้าย โยกไปทางขวา ก็โบกมือไปมา เต้นไปด้วย